พี่ไม่อยากจะบอกนะครับว่าจริงๆแล้วเป๊กเนี่ยก็เหี้ยพอกับพี่นะฮะคือคนเราเนี่ยพี่เชื่อว่านิสัยมันไม่เหมือนกันมันคบกันไม่ได้นะฮะฉะนั้นอย่าให้พี่แฉว่าตอนทัวร์เนี่ยมันทำอะไรบ้างนะครับ
อุ้ยแฉเลยไหม
มันทำหลายอย่างมากอย่าเอาเป็นว่าถ้าพี่แฉไปเดี๋ยวจะมองหน้ากันไม่ติดเปล่าๆดีกว่าเอาเป็นว่าเนี่ยเชื่อพี่พี่ต่ำตมยังไง เป๊กก็ต่ำตมเหมือนกันแล้วฮะพวกบัวใต้ตมมันก็อยู่ด้วยกันได้นี่แหละครับผม
ฮะนี่เราพูดถึงเป๊กผลิตโชค
นี่เราพูดถึงเป๊กผลิตโชคอยู่
อ๋อไอ้เด็กอกตัญญูคนนั้นน่ะเหรอ
ยังเดี๋ยว ตอนที่ทัวร์คอนเสิร์ตด้วยกันฉะนั้นเราสองคนก็ ค่อนข้างจะเป็นคนที่สนิทกับเขา
รู้จัก
รู้จักอย่างดี
เป๊กเนี่ยเป็นน้องที่น่ารักในสมัยที่เขายังมีชีวิตอยู่เนี่ยเขาก็ดูแลพวกเรามา
เดบิวต์
เดบิวต์
เข้ามาไม่ใช่ tribute อันนั้นตายแล้ว
เดบิวต์
คือเขาเพิ่งเข้ามา
เพิ่งเข้ามา
เพิ่งเข้ามาก็ฝากแฟนคลับเป๊กผลิตโชคด้วยนะครับขนมเป๊กผลิตโชค10โอ๊ตป๊อป1กูจะหยิบขนมเป๊กผลิตโชคกลับบ้านให้หมดเลยเพราะมันได้เยอะ
ได้ขนม
มึงส่งอะไรเนี่ยฮะมึงนึกจะส่งอะไร
ได้หญิงได้อะไรมึงก็ใส่ไปดิ
เพื่อนผมก็ยังโสดอยู่คุณ
เอาคุณไม่รู้หรอก
บ้าคุณหลวงเขาไม่ใช่อย่างนั้น
จริงๆคุณไม่รู้จักตัวจริงเขา
คุณหลวงเขาไม่ได้เป็นคน คุณรู้จักกับพอๆกับมึงนั่นแหละ อย่าให้กูพูดอยากจะอวยพร
เอาอวยคมๆนะ
อวยให้คมๆเลย
อ่ะ
อวยด้วย ครับอวยที่คม
เนี่ยเราเป็นคนหยาบคายอ่ะ
โอ้ยมึงไม่เลยมึงไม่เลยมึงส่งมาคมกว่ากูอีกพี่ป๊อป
นี่ถ้าเป็นในเป๊กอยู่ไอ้เป๊กหยาบไปแรงกว่านี้อีกนะ
แต่ว่าที่มั่นใจคือมีสาระมากกว่าไอโอ๊ต